สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเฮียอาร์ม สายสเต็ปคนดีคนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลของวันพุธที่ 19 มิถุนายน โดยวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลทั้งหมด 4 คู่ คู่แรกจะเป็นเยอรมนีพบฮังการี คู่ที่ 2 เฮลซิงกิพบคู PS คู่ที่ 3 วาซ่า VPS พบ ACO ลู และคู่สุดท้ายสกอตแลนด์พบสวิตเซอร์แลนด์ แต่ก่อนจะไปดูการวิเคราะห์ฟุตบอล ทางเยมีกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวัน หากสนใจเป็นครอบครัวเดียวกับเราสามารถแอดไลน์มาได้ที่ @arm88 มาเริ่มกันที่คู่แรกระหว่างเยอรมนีพบฮังการี ก่อนอื่นเรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมกันก่อน ซึ่งทั้งสองทีมต่างคว้าชัยชนะไปได้ฝ่ายละ1ครั้ง เสมอ 2 จาก 4 เกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 3 ต่อไปเราไปดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากเยอรมนีแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 เสมอ 1 ต่ำ 1 ส่วนทางด้านฮังการีแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 3 ต่ำ 1 และต่อไปเราไปดูกันต่อที่ไลน์อัพของนักเตะของทั้งสองทีมในแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากเยอรมนีจะมาในแผน 4-2-3-1 ส่วนทางด้านฮังการีจะมาในแผน 3-4-2-1 ผลสกอร์ที่คาดเยอรมนีเปิดบ้านชนะ 3-1 มาต่อที่คู่ที่ 2 ระหว่างเฮลซิงกิพบคู PS ก่อนอื่นเราไปดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อน ด้านเฮลซิงกิแข่ง 13 นัดชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 3 อยู่อันดับที่ 3 ของตาราง ส่วนทางด้านคู PS แข่ง 12 นัดชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 1 อยู่หัวตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมกันบ้าง ซึ่งจะเป็นฝ่ายของคู PS ที่คว้าชัยชนะไปได้ 3 ครั้งเสมอ 1 จาก 4 เกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูงทั้ง 4 ต่อไปเราไปดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากเฮลซิงกิแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 2 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 2 ส่วนทางด้านคู PS แข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 1 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 3 ต่ำ 1 ต่อมาเรามาดูราคาฟุตบอลกันบ้าง เริ่มจากเฮลซิงกิแข่ง 6 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 2 ครั้งแพ้ 4 โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 3 ต่ำ 3 ส่วนทางด้านคู PS แข่ง 6 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 4 ครั้งแพ้ 2 โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 4 ต่ำ 2 ผลสกอร์ที่คาดคู PS บุกชนะ 3-1 มาต่อที่คู่ที่ 3 ระหว่างวาซ่า VPS พบ ACO ลู ก่อนอื่นเราไปดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อน ด้านวาซ่า VPS แข่ง 12 นัดชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 2 อยู่อันดับที่ 2 ของตาราง ส่วนทางด้าน ACO ลูแข่ง 11 นัดชนะ 1 เสมอ 5 แพ้ 5 อยู่อันดับที่ 10 ของตาราง และมาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมกันบ้าง ซึ่งจะเป็นฝ่ายของวาซ่า VPS ที่คว้าชัยชนะไปได้ 2 ครั้งเสมอ 2 จาก 4 เกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 2 ต่อไปเราไปดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากวาซ่า VPS แข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ ส่วนทางด้าน AC โอลูแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 4 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 3 ต่ำ 1 ต่อมาเรามาดูราคาฟุตบอลกันบ้าง เริ่มจากวาซ่า VPS แข่ง 6 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 2 ครั้งเสมอ 2 แพ้ 2 โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 4 ต่ำ 2 ส่วนทางด้าน AC โอลูแข่ง 6 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 1 ครั้งแพ้ 5 โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 3 ต่ำ 3 ผลสกอร์ที่คาดวาซ่า VPS เปิดบ้านชนะ 1-0 มาต่อที่คู่สุดท้ายระหว่างสกอตแลนด์พบสวิตเซอร์แลนด์ ก่อนอื่น เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมกันก่อน ซึ่งทั้งสองทีมเคยเจอกันเพียงแค่นัดเดียว โดยจะเป็นฝ่ายของสวิตเซอร์แลนด์ที่คว้าชัยชนะไปได้ 1 ครั้ง โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 ครั้ง ต่อไปเราไปดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากสกอตแลนด์แข่ง 10 นัดหลังสุด ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 6 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 2 ส่วนทางด้านสวิตเซอร์แลนด์แข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ 1 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 2 ผลสกอร์ที่คาด สกอตแลนด์ เปิดบ้านชนะ 2-0
ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจกันได้เลย แต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามเฮีย แอดไลน์เฮียตามมาได้เลย ในกลุ่มเฮียมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็ง รับรองไม่มีผิดหวัง เอาเป็นว่าหากสนใจแอดไลน์เฮียมาได้ทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ที่หน้าจอตอนนี้เลย